せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่หนึ่งร้อยแปด สองคนในห้องสะดุ้งโหยง หันขวับไปมองพร้อมกัน เห็นอินเกอจื่อยืนตระหง่านเต็มความสูง ด้วยสีหน้านิ่งสงบอยู่ที่ประตู เอ่ยเสียงเรียบว่า คณะทูตแคว้นอู่เข้าวังแล้ว เร็วขนาดนี้เชียว เฟิงเย่ตกตะลึง วิ่งไปตรงหน้าเขา จ้องเขม็งถามว่า จดหมายที่ส่งมาก่อนหน้านี้ บอกว่าคณะทูตแคว้นอู่จะมาถึงในอีกครึ่งเดือนมิใช่หรือ นี่เป็นข่าวที่ทางวังหลวงแคว้นเว่ยได้รับมาเช่นกัน ตอนที่เว่ยเหวินตี้มีราชโองการส่งอินเกอจื่อไปปาซาน ก็คิดคำนวณเวลาไว้อย่างดี ก่อนอินเกอจื่อออกเดินทาง ก็ยังให้เขาเป็นสะพานเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่าย และผลักดันให้เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างแคว้นฉันมิตร ดังนั้นจึงระบุให้อินเกอจื่อออกเดินทางไปปาซานช่วงปลายเดือน คิดไม่ถึงว่าเสี่ยวชินหวังเพิ่งถูกปลดฐานันดร ข่าวยังไม่ทันซา คณะทูตแคว้นอู่ก็เดินทางมาถึงหลี่ตู้ เตรียมจะเข้าวังแล้ว แม้แต่เฟิงเย่ยังตะลึงงัน เว่ยเหวินตี้ยิ่งไม่ทันได้ตั้งตัว รีบจัดการให้รัชทายาทไปต้อนรับ จากนั้นก็ให้คนจัดเตรียมตำหนักที่พักแก่คณะทูต ยุ่งวุ่นวายทั้งในและนอกวัง อินเฉินเจียได้รับคำสั่งปุบปับ ก็รีบออกไปต้อนรับคณะทูตทันที เดิมคิดว่าคณะทูตที่มา น่าจะเป็นขุนนางอาวุโสที่วาทศิลป์เป็นเลิศ นึกไม่ถึงว่าผู้นำคณะทูตครั้งนี้จะเป็นเด็กหนุ่มสองคน ทูตแคว้นอู่อานซื่อชง สุยไหวจู ถวายบังคมรัชทายาทแคว้นเว่ย หนึ่งชุดเทาหนึ่งชุดน้ำเงิน พริ้วสะบัดกลางสายลมหน้าประตูวังแคว้นเว่ย ดูผึ่งผายสง่างามยิ่งนัก ดังนั้นก็คือ พวกเขาถูกท่านเร่งให้เดินทางทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ให้มาถึงบริเวณใกล้หลี่ตูก่อนเวลา แล้วก็ถูกท่านหยุดไว้ไม่ให้เข้ามา รอจนกระทั่งถึงตอนนี้ เฟิงเย่มองคนตรงหน้าด้วยสายตาเหยียดหยาม อาจารย์อย่างท่านนี่ทำเกินไปแล้ว โชคดีอะไรอย่างนี้ ที่เด็กสองคนนั้นซื่อและเชื่อฟัง ไม่เคยขัดคำสั่ง พูดเหลวไหลอะไร อินเกอจือเหลือบมองนาง เอ่ยเสียงเรียบ ข้าแค่เขียนจดหมายบอกพวกเขาว่าที่ใดมีทัศนียภาพงดงาม หากพวกเขาออกเดินทางล่วงหน้า ก็จะมีเวลาแวะชมขุนเขาสายน้ำได้ เด็กสองคนนี้โตมาในปู้อิน ไม่เคยได้ออกมาเห็นโลกภายนอก ในฐานะอาจารย์ ข้าไม่ควรให้เขาได้เปิดโลกทัศน์ดอกหรือ เฟิงเย่เงียบไป ส่ายหน้าถอนหายใจ เจ้าว่าคนอย่างอินเกอจือที่ชอบคิดวางแผนกับผู้คน ขณะเดียวกันก็ยังหาข้ออ้างที่ฟังเลิศหรูดูดีได้ นี่หัวสมองของเขาจะต้องเป็นเช่นไร เฟิงหมิงเห็นเขาก็ไม่สบอารมณ์ ลุกขึ้นเบ้ปากเอ่ยว่า ข้ากลับก่อนละ จะไปไหน เฟิงเย่หันไปมองเขา ไม่อยู่กินข้าวกลางวันด้วยกันเสียที่นี่ เจ้าอยากให้ข้าอยู่กินที่นี่หรือ มุมปากของเขาโค้งขึ้นทันที ดวงตาพาวระยับดุจดวงดาว เช่นนั้นข้าก็จะอยู่กินข้าวที่นี่ อินเกอจือรีตา แม้การที่รู้ว่าเฟิงเย่ไม่ได้มอบความบริสุทธิ์ให้อีกฝ่าย แต่มอบให้ตน จะทำให้เขารู้สึกสบายใจยิ่งนัก แต่เจ้าคนตรงหน้าผู้นี้ก็ยังคงขวางหูขวางตาเขาอยู่ดี เจ้าจะอยู่กินข้าวที่นี่หรือ อินเกอจือเอ่ย วันนี้ข้าเป็นคนลงครัวเอง หา เฟิงหมิงตะลึงงัน แต่เฟิงเย่ตะลึงยิ่งกว่า จ้องอินเกอจือพลางเอ่ย ท่านจะลงครัว ไหนบอกว่าสุภาพบุรุษพึงอยู่ห่างจากครัวมิใช่หรือ ขนาดฝีมือทำอาหารของกวนจื่อยังเป็นเช่นนั้น แล้วอาหารที่เขาทำเองจะกินได้หรือ เฟิงเย่ส่ายหน้าดิก ท่านไปดีดลูกคิดวางแผนของท่านให้สบายใจต่อเถอะ เรื่องอาหารให้เป็นหน้าที่ของพวกป้าเจิงก็พอ เฟิงเย่ อินเกอจือหันมา สีหน้าอ่อนโยนอย่างหาได้ยาก จ้องนางอย่างลึกซึ้งพลางเอ่ย ตอนอยู่แคว้นอู เจ้าทำอาหารให้ข้ากินตั้งหลายมื้อ ยามนี้ข้าอยากตอบแทนเจ้าสักมื้อไม่ได้หรือ เฟิงหมิงได้ฟังก็นิ่วหน้าทันที สายตาที่จ้องอินเกอจื่อยิ่งคมกริบ จนใจที่คนผู้นี้หนังหน้าหนา ทำเหมือนมองไม่เห็นแม้แต่น้อย เฟิงเย่หัวเราะแห้งๆบอกเขาอย่างจริงจัง ที่ท่านกำลังทำอยู่นี้ เรียกว่าตอบแทนบุญคุณด้วยความแค้นต่างหาก วางใจเถอะ อินเกอจือหันหลังเดินออกไป เอ่ยอย่างมั่นอกมั่นใจมาก รสชาติไม่เลวร้ายจนกินไม่ได้หรอก เฟิงหมิงส่ายหน้า เขาไม่มั่นใจเลยสักนิด เจ้ายังอยากจะอยู่กินหรือไม่ เฟิงเย่ถามเฟิงหมิงด้วยน้ำเสียงไม่เป็นธรรมชาติ เฟิงหมิงลังเลอยู่นาน จากนั้นก็สูดหายใจลึกตอบว่า อยู่ เจ้าให้ข้าอยู่กินข้าว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าก็ต้องอยู่ น้ำเสียงเศร้าสลด เหมือนผู้กล้าจากไปครานี้ไม่หวนคืน เฟิงเย่พยักหน้า เช่นนั้นเจ้าก็อยู่ไปนะ ข้าจะพาพวกป้าเจิ้งออกไปกินข้าวที่ร้านอาหาร เสียงชงเช้งในครัวดังต่อเนื่อง คนในเรือนหนีกันหัวซุกหัวซุน เหมือนหนูหนีตาย เฟิงหมิงอยากไปกับพวกนางยิ่งนัก จนใจที่เฟิงเย่เอ่ยกับเขาด้วยสีหน้าท่าทีขึงขัง วาจาบุรุษเท่ากับก้าวกระถางศักดิ์สิทธิ์ เจ้าไปไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องมานั่งสังกะตายอยู่ในห้องกินข้าว มองอินเกอจื่อยกอาหารเข้ามาทีละจาน อินเกอจื่อกวาดตามองเรือนที่ไร้ผู้คนโดยไม่สนใจ วางจานลงเอ่ยว่า กินสิ เฟิงหมิงก้มหน้ามองวัตถุดำมืดในจานทั้งสี่ตรงหน้าถามว่า เจ้าไปขุดดินหลังเรือนใส่จานมาให้ข้ากินหรือ เปล่า อินเกอจื่อชี้แต่ละจานด้วยท่าทางจริงจัง นี่หมูผัดมะเขือยาว นี่ผัดผักกาดขาว นี่ซี่โครงหมูตุ๋นหัวผักกาด และนี่ผัดหัวมันเส้น เฟิงหมิงมองตามที่เขาชี้ด้วยสีหน้าเขียวคล้ำ สั่นศีรษะบอกว่า อินเฉินปี้ ถึงข้ากับเจ้าจะเป็นศัตรูหัวใจกัน แต่เจ้าจะใช้วิธีวางยาพิษมาทรมานข้าไม่ได้ เป็นบุรุษก็ต้องแข่งขันกันอย่างตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมาอย่างนั้นหรือ อินเกอจื่อหัวเราะ ทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้ ปลายตามองอีกฝ่ายพลางเอ่ย นางเป็นคนของข้า มีวาสนาผูกพันกับข้ามาหลายปี เจ้าจะเอาอะไรมาแข่งกับข้า ฮะ อย่าลำพองไปนักเลย เฟิงหมิงรีตา ข้ากับนางมีสัญญามั่นหมายกัน แค่เคยมีต่างหาก ข้ารู้จักนางดีกว่าเจ้า เป็นคู่เหมยเขียวม้าไม้ไผ่ที่เติบโตมาด้วยกัน คนเราเปลี่ยนกันได้ ฮะ นางไม่ได้ชอบเจ้า นางยิ่งไม่ได้ชอบเจ้า ภายในห้องหินและทรายปลิวว่อน สองคนไม่มีใครยอมใคร ใช้คำพูดโจมตีกันเพื่อบั่นทอนความมั่นใจของอีกฝ่าย แต่เฟิงหมิงจิตใจหนักแน่นดุจหินผา อินเกอจื่อก็หน้าหนาไร้ยางอาย จึงไม่มีใครบั่นทอนใครได้ เรื่องอื่นข้าไม่รู้ แต่มีเรื่องหนึ่ง อินเกอจื่อเงยหน้า เอ่ยทิ้งท้าย เรื่องที่นางจะทำ มีเพียงข้าที่รู้ มีเพียงข้าที่ช่วยให้นางทำสำเร็จได้ และมีเพียงข้าที่จะไม่ทำให้นางเดินไปสู่ทางตัน เฟิงหมิงอึ้งงัน จากนั้นก็นิ่วหน้า นี่เป็นความจริง เพราะจนถึงตอนนี้ เขาก็รู้เพียงว่าเย่เอ๋อต้องการแก้แค้นให้สกุลกวน แต่ไม่รู้ว่านางคิดจะทำอย่างไร เพียงช่วยเหลือนางในยามที่นางต้องการเท่านั้น อืม ข้าคิดคำนวณวางอุบายไม่เก่งเท่าเจ้า
เฟิงหมิงยอมรับอย่างใจกว้าง
แต่ข้าไม่มีอะไรต้องกังวล นางต้องการทำอะไร ขอเพียงเอ่ยปาก ข้าพร้อมช่วยเหลือนางโดยไม่มีเงื่อนไข ขณะที่เจ้ายังไม่แน่
อินเกอจือแค่นเสียงหือเบาๆ ลุกขึ้นมองออกไปข้างนอก
นี่คือข้อได้เปรียบสุดท้ายที่เจ้ามี และเมื่อข้าไม่มีพันธนาการใดๆแล้ว เจ้าก็จะไม่เหลือข้อได้เปรียบอะไรอีก แม่ทัพใหญ่เฟิง ผู้มีปัญญาย่อมไม่เดินหมากตาย เมื่อเห็นว่าตนกำลังจะแพ้ ย่อมต้องยอมรับความพ่ายแพ้ ข้าไม่ยอมรับ
เฟิงหมิงเงยหน้า ดวงตาวาวโรจน์
ตราบใดที่นางไม่ออกปากให้ข้าไปเอง ข้าไม่มีวันยอมรับ
หากไม่ถึงที่สุดของตอนจบ ใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่เป็นเสียหรอกผู้มีปัญญา เขาจะเป็นนักสู้ อินเกอจือเหลือบมองอีกฝ่ายอย่างรังเกียจ กำลังจะพูดอะไรต่อ ก็เห็นกวนจือวิ่งเข้ามารายงานด้วยน้ำเสียงแตกตื่น
นายท่าน ในวังเกิดเรื่องแล้ว รัชทายาททำให้คณะทูตแคว้นอู่ไม่พอใจ คณะทูตออกจากวังไปที่เรือนพักม้าแล้ว
เร็วขนาดนี้เชียว อินเกอจือเลิกคิ้ว
เกิดอะไรขึ้น
กวนจือเข้ามาข้างกายเขา ประสานมือเอ่ยว่า
พอเข้าไปในวัง นายน้อยทั้งสองก็ถามถึงท่าน ก็เลยน่าจะมีปากเสียงกับรัชทายาท
แค่มีปากเสียงที่ใดกัน ถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยต่างหาก อานซื่อชงเพียงแค่ถามว่า ยามนี้องค์ชายใหญ่ของแคว้นท่านอยู่ที่ใด อินเฉินเจียที่ไม่ฉลาดพูดจาตอบอย่างหยิ่งผยองว่า
แคว้นเว่ยไม่มีองค์ชายใหญ่แล้ว อินเฉินปี้ลดฐานันดรตนเองเป็นสามัญชน ออกจากวังไปแล้ว วันนี้เปิ่นกงมาต้อนรับท่านทั้งสอง เปิ่นกงคือรัชทายาทของแคว้นเว่ย
สีไหวจู่ได้ยินก็กรอกตาขาว เป็นรัชทายาทแล้วแน่นักหรือ รัชทายาทแคว้นเว่ยยังสู้ในกองหน่วยองครักษ์พิทักษ์นักคราของแคว้นอู่ไม่ได้ด้วยซ้ำ เห็นท่าทางเย่อหยิ่งของอีกฝ่าย เขาก็อยากจะฟาดสักดาบนัก
เหตุใดเขาจึงลดฐานันดรตนเองเป็นสามัญชนหรือ อานซื่อชงถามด้วยสีหน้าไม่ค่อยน่ามอง อินเฉินเจียเบ้ปาก ท่านทั้งสองเป็นทูตแคว้นอู จุดประสงค์หลักคือมาเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกับต้าเว่ยเรา เหตุใดจึงเอาแต่ถามถึงอินเฉินปี้ไม่หยุด ยามนี้เขามิได้มียศศักดิ์อะไรทั้งนั้น ท่านทั้งสองจะต้องใส่ใจไปทำไม
น้ำเสียงเต็มไปด้วยแววเหยียดหยาม ทั้งยังกรอกตาขาวจนสีไหวจู่เห็นแล้วระงับอารมณ์ไม่อยู่ ถามอานซื่อชงว่า
ข้าซัดเขาสักหมัดได้หรือไม่
อานซื่อชงส่ายหน้า
เราเป็นทูต
อินเฉินเจียได้ยินก็มุ่นคิ้ว
จะว่าไป แคว้นอู่ก็เป็นแคว้นที่มีมารยาท รู้กฎระเบียบธรรมเนียม คณะทูตเข้ามาในวัง เหตุใดจึงยังพกดาบกระบี่ติดตัวเข้ามา ก่อนเข้าเฝ้าฝ่าบาท รบกวนท่านทั้งสองส่งมอบอาวุธที่ติดตัวมาด้วย
ส่งมอบ ได้ยินคำพูดที่นำมาใช้ อานซื่อชงก็หน้าดำทะมึน ไม่ห้ามสีไหวจู่อีกต่อไป ถอยหลบไปด้านข้าง สีไหวจู่ร้องยัก พร้อมกับพุ่งเข้าไปตะบันหน้าอินเฉินเจียหนึ่งหมัด เบ้าตาข้างหนึ่งของเขาเป็นรอยช้ำม่วง ตัวล้มไปกองอยู่กับพื้น ตื่นตะลึงกันไปทั้งวังหลวงแคว้นเว่ย องครักษ์นับไม่ถ้วนกรูเข้ามาล้อมคณะทูตไว้ อินเฉินเจียตั้งตัวได้ก็ตวาดอย่างเดือดจัด
นี่มันใช่ทูตแคว้นอูที่ใดกัน ดูท่าจะเป็นแค่เด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม มาก่อความวุ่นวาย คุมตัวพวกเขาเดี๋ยวนี้
เดิมคณะทูตที่ยืนอยู่ด้านหลัง ยังคิดว่าใต้เท้าทั้งสองใจร้อนวู่วาม แต่พอเห็นท่าทีของแคว้นเว่ยก็มีสีหน้าบึ้งตึงไปตามๆกัน อินเกอจื่อไปอยู่แคว้นอูปีกว่า แคว้นอูปล่อยให้แคว้นเว่ยสงบสุขมาหนึ่งปี แคว้นเว่ยอยู่อย่างสงบเสงี่ยมได้ปีเดียว ก็วางสถานะของตนเองไม่ถูกแล้วหรือ หากมิใช่เพราะอินเกอจือ ป่านนี้พวกเขาคงกลายเป็นเมืองขึ้นไปแล้ว ยังจะมีความกล้าจากที่ใดมาปฏิบัติต่อคณะทูตเช่นนี้ อานซื่อชงกับสีไหวจู่ชักกระบีบเงื้อดาบตอบโต้ พลางถอยออกมา คณะทูตพากันออกจากวัง เมื่อกลับไปก็เขียนสารร้องเรียน เว่ยเหวินตี้รู้เรื่องก็ตบหน้ารัชทายาทล้มลงกับพื้น
บัดซบ พวกเขาส่งหนังสือทางการเข้าวังเรามาแล้ว เจ้ายังว่าพวกเขาไม่ใช่ทูตอีกหรือ สติปัญญาเจ้าเอาไปโตที่ใดหมด
อินเฉินเจียยกมือกุมหน้า ลุกขึ้นมาคุกเข่าตัวสั่น
แต่ แต่ว่าหัวหน้าคณะทูตสองคนนั้นยังเด็กอยู่มากจริงๆ มิหนำซ้ำยังอารมณ์รุนแรง มาถึงก็ลงไม้ลงมือกับลูก ลูกก็เลย
หากเจ้าไม่ได้ไปล่วงเกินเขาก่อน พวกเขาจะลงไม้ลงมือกับเจ้าหรือ เอกสารม้วนหนึ่งเขวี้ยงมาใส่หน้าเขา เว่ยเหวินตี้เอ่ยอย่างกราดเกรี้ยว สองคนนี้เป็นบุตรชายตระกูลขุนนางทรงอำนาจของแคว้นอู ทั้งยังดำรงตำแหน่งขุนนางสำคัญของแคว้น อูหวังส่งพวกเข้ามาเพื่อแสดงความจริงใจต่อเรา แต่เจ้ากลับทำดีนัก ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็ตะเพิดคนเข้าออกจากวัง อินเฉินเจียสีหน้าทึ่มทื่อเล็กน้อย แต่พวกเขาเอาแต่ถามถึงอินเฉินปี้ ลูกไม่ตอบก็ถือเป็นการล่วงเกินด้วยหรือพะยะค่ะ อินเฉินปี้ เว่ยเหวินตี้ชะงักเล็กน้อย หลุบตาครุ่นคิด เฉินปี้ไปอยู่แคว้นอูหนึ่งปี จะรู้จักคนที่นั่นบ้างก็มิใช่เรื่องแปลก สองคนนี้อาจมีไมตรีกับเขา จึงอยากถามไถ่ถึงสถานการณ์ของเขากระมัง แต่ยามนี้เจ้าลูกเนรคุณนั่น อย่าพูดถึงดีกว่า อย่างเลวร้ายสุดเขาก็ออกหน้าเอง ย่อมจัดการได้แน่นอน เว่ยเหวินตี้มองรัชทายาทอย่างรังเกียจ ก่อนยกขาถีบเขาให้พ้นทางแล้วเดินออกไป ที่เรือนหมู่ อินเกอจื่อฟังกวนจื่อเล่าสถานการณ์โดยละเอียดแล้วพยักหน้าเล็กน้อย เช่นนั้นก็ถึงเวลาที่เราต้องแสดงตัวแล้ว ไปกันเถอะ ไปหาเฟิงเย่กัน รับทราบ กวนจื่อหันหลังออกไปเตรียมรถม้า เฟิงหมิงยังคงจ้องดินสีดำในจานอย่างใจลอย คนในเรือนหายไปกันหมดแล้ว เฟิงเย่พาทุกคนมาที่ร้านอาหาร ชาวบ้านที่นั่งกันอยู่ต่างกำลังวิพากษ์วิจารณ์ เจ้าได้ข่าวหรือยัง ทูตแคว้นอูมาถึงแล้ว แต่เพิ่งเข้าวังไม่ทันไร ไม่รู้เพราะเหตุใดก็ถูกไล่ออกมา เฮ้อ ข้าว่าหวงตี้ของเรามั่นใจในตนเองเกินไป ไม่กี่ปีมานี้แคว้นอูแข็งแกร่งขึ้นมาก ไม่จำเป็นต้องเห็นแคว้นเว่ยอยู่ในสายตาแล้ว ฝ่าบาทยังกล้าขับไล่ทูตของพวกเขาอีกหรือ ดูท่าแล้วเหมือนต้องการจะเปิดศึกกัน ยามนี้เรายังมีแม่ทัพที่ใช้งานได้หรือ นอกจากแม่ทัพใหญ่เฟิงหมิง ที่ยังหนุ่มแน่นแล้วยังมีใครอีก เฮ้อ เสียงถอนใจดังขึ้นมาตามๆกัน เฟิงเย่ได้ยินก็รู้สึกเจริญอาหารขึ้นมาก พออาหารมาตั้งโต๊ะ ก็กินข้าวทีเดียวสามชามรวด อินเหยียนจงและคนอื่นๆที่นั่งอยู่โต๊ะเดียวกัน มีท่าทีเหมือนกำลังตั้งตารอดูเรื่องสนุก แต่ที่นี่คนมากก็ปากมาก จึงไม่สะดวกจะพูดอะไร พวกเขาจึงได้แต่หยิบตะเกียบกินข้าวให้อิ่ม จากนั้นก็ตั้งใจจะกลับไปหารือเรื่องนี้กัน คิดไม่ถึงว่าเพิ่งจ่ายเงินเดินออกไป ก็เห็นกวนจือจอดรถม้ารออยู่ข้างนอกก่อนแล้ว ม่านรถถูกเลิกขึ้น เห็นสีหน้าเรียบเฉยไร้อารมณ์ของอินเกอจือ เขามองเฟิงเย่แล้วบอกว่า ไปเรือนพักม้าหรือไม่ ที่เรือนพักม้ามีใครอยู่หรือ ก็คณะทูตแคว้นอูที่เป็นตัวการสำคัญของเรื่องวุ่นวายนี้นะสิ เฟิงเย่ได้ยินก็พยักหน้าทันที ไปสิ มีอินเกอจื่อพานางไปดูเรื่องสนุกทั้งที ไม่ไปก็เสียดายแย่ ดังนั้นคนที่เหลือจึงได้แต่ยืนอยู่หน้าร้านอาหาร มองฝุ่นฟุ้งตลบจากรถม้าที่วิ่งจากไปตาปริบปริบ เฮ้อ เหตุใดนายน้อยจึงไปกับเขาทุกครั้ง ชิวฟูเหรินถอนหายใจ วางกับดักหลอกล่อได้ดี ข้ายังอยากไปด้วยเลย อินเยียนจงโครงศีรษะ ข้าก็ด้วย หลัวเห่าพยักหน้า การทูตเป็นเรื่องสำคัญระหว่างแว่นแคว้น ในประวัติศาสตร์การทูตที่ราบรื่นมาตลอดหลายปี นี่เป็นครั้งแรกที่แคว้นเว่ยทำความผิดพลาดใหญ่หลวงเช่นนี้ ดังนั้นผลที่ตามมาย่อมน่าสนใจอย่างยิ่ง เฟิงเย่ถามอินเกอจื่อด้วยความตื่นเต้น แคว้นอูจะไม่เป็นพันธมิตรกับแคว้นเว่ยด้วยเหตุนี้หรือไม่ ไม่ มีข้าอยู่ ได้ยินคำตอบนี้ เฟิงเย่ก็รู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์ ปั้นหน้าขรึมถามว่า เช่นนั้นคณะทูตก็จะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปเช่นนี้หรือ อินเกอจื่อมองนาง เอ่ยเสียงเรียบ มีข้าอยู่ ไม่หรอก คำตอบเหมือนเดิม แต่ท่อนหลังกลับแฝงความชั่วร้าย เฟิงเย่รีตา คิดในใจว่าเขาจะทำอะไรได้นะ เมื่อมาถึงเรือนพักม้า เห็นสองคนที่ออกมาต้อนรับ เฟิงเย่ก็พลันเข้าใจขึ้นมา ทูตที่มาครั้งนี้เป็นใคร เป็นอานซื่อชงกับสีไหวจู แล้วสองคนนี้เป็นอะไรกับอินเกอจือ เป็นศิษย์อาจารย์กัน ไม่สิ ต้องบอกว่าอินเกอจือเป็นบุคคลที่พวกเขาเทิดทูนบูชา เหมือนอย่างที่พวกชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์สองคนนี้เชื่อศรัทธาในตัวเขายิ่งกว่าอะไร เห็นเขามีอำนาจขึ้นสวรรค์ลงนรก ไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ถูกต้องทั้งหมด มีสองคนนี้อยู่ เว่ยหวนตี้ยังจะรอดพ้นจากการคิดคำนวณของอินเกอจื่อได้หรือ เฟิงเย่ทอดถอนใจ เห็นอานซื่อชงสาวเท้ามาตรงหน้าอินเกอจื่อ แล้วคุกเข่าลงข้างหนึ่ง อาจารย์ สีไหวจู่ผู้ไม่ทำตามกฎเกณฑ์ กลับโผล่เข้ามากอดอินเกอจือ แล้วจึงค่อยคุกเข่าคารวะ อาจารย์ ตอนนี้ข้าเป็นเพียงสามัญชน พวกเจ้าเป็นถึงขุนนางคนสำคัญของแคว้นอู ไม่มีเหตุผลที่จะต้องแสดงความสุภาพ อินเกอจือเอ่ยเสียงเรียบ พางยื่นมือไปดึงให้พวกเขาลุกขึ้น อานซื่อชงนิ้วหน้า เอ่ยยังขุ่นเคือง
เรื่องที่อาจารย์ลดฐานันดรตนเองเป็นสามัญชน พวกศิษย์ได้สอบถามมาแน่ชัดแล้ว ราชวงศ์แคว้นเว่ยเนรคุณต่อผู้มีคุณูปการ ปฏิบัติเช่นนี้ต่ออาจารย์ พวกศิษย์จะเรียกร้องความยุติธรรมให้อาจารย์เอง ใช่แล้ว
สีไหวจูเอ่ย
รัชทายาทนั่นแค่ดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนดี เย่อหยิ่งใช้อำนาจรังแกคน ยังกล้าคิดจะตัดมืออาจารย์อีก
เฟิงเย่ฟังแล้วก็เลิกคิ้วถามว่า ใครเป็นคนบอกพวกท่านเรื่องนี้
นายกองเหลียนบอก
สีไหวจู่ได้ยินเสียงนี้ก็หันขวับไปมอง
อาจารย์หญิงก็อยู่ด้วยหรือ
กลับกลายเป็นว่าพอเขาหันไปมอง ก็ไม่เห็นหญิงงามในชุดสีแดงสด เห็นเพียงบุรุษหนวดเคราครึ้มเต็มหน้า คิ้วตาหลุกหลิก สีไหวจู่ตกใจจนผงะไปครึ่งก้าวถลึงตาใส่
เจ้าเป็นใคร
อินเกอจือหัวเราะเบาๆ
เมื่อครู่เจ้าก็เรียกถูกแล้ว
นี่มันอะไรกัน อานซื่อชงไม่อยากเชื่อหู แต่ก่อนสีไหวจู่เรียกแม่นางเฟิงเย่ว่าอาจารย์หญิง ยังถูกลงโทษมิใช่หรือ ยามนี้เรียกอาจารย์หญิง ซ้ำผู้ที่ถูกเรียกยังเป็นบุรุษ เหตุใดอาจารย์จึงดูชอบอกชอบใจเล่า สีไหวจู่ก็รู้สึกเหลือเชื่อเช่นกัน ขยับเข้าไปดูเฟิงเย่ใกล้ๆ ยื่นมือไปดึงหนวดออกมา แล้วจึงเข้าใจทันที ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ